เหนื่อยวะ สวัสดีครับโฟครับ เป็น editor ตอนนี้ตี 1กว่าแล้วเพิ่งจะ ทำงานเสร็จ แล้วก็ดันไปเห็น โน้ตที่น้องสาวฝ้าย แปะไว้ให้ที่โต๊ะว่าแบบให้รีวิวโต๊ะทำงานของ editor ด้วย ก็เลย นั่นแหละ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวโต๊ะทำงานของ editor ให้ดูกัน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนอะว่า คนทำงาน editor เนี่ยหรือคนตัดต่อเนี่ยอุปกรณ์ที่ เขาใช้กันเนี่ยหลักๆเลยนะมันก็คือ Computer ที่โฟกใช้เนี่ยเป็น Computer ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรียกว่าดีที่สุดแต่ว่าเป็น Computer ที่โฟกรู้สึกว่าโฟกใช้งานแล้วโฟกสบายใจที่สุดละกันไม่ใช่ว่า Computer ราคากลางๆหรือ Computer ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยทำงานตัดต่อไม่ได้นะครับมันก็ใช้ทำงานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า Computer ประเภทนั้นน่ะอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานจริงจังสักเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะกระตุกบ้างหรือว่ามันอาจจะไม่ช่วยเราประหยัดเวลาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยการที่เราใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็คือการที่ เราประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นแค่นั้นเองนั่นแหละอุปกรณ์อย่างแรก Computer อุปกรณ์อย่างที่2ต่อมาที่เราจำเป็นต้องใช้เลย editor ทุกคนน่าจะต้องได้ใช้นั่นก็คือนี่เลย external hard disk ถ้าเราเป็นคนตัดต่อที่ทำงานอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ external hard disk เท่าไหร่เพราะว่าเราทำงานคนเดียวเนาะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ส่งให้ใครหรืออะไรอย่างนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องทำงานกับลูกค้าเนี่ย external hard disk เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างมากในการทำงานเพราะว่าพอเราทำงานตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอางานใส่ external hard disk ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปเปิดให้ลูกค้าดูบางทีเวลาที่แบบลูกค้าไม่ได้กลับมาดูงานกับเราอะไรเงี้ยหรือถ้าใครที่ไม่ได้จำเป็นต้องเจอลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยอาจจะใช้ cloud storage แทนก็ได้เพื่อที่ว่าเราจะได้อัปโหลดงานส่งให้ลูกค้าได้อะไรแบบนี้เนาะตัว external hard disk ที่โฟกใช้เนี่ยก็คือเป็น SSD เนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าการทำงานของ Editor เนี่ยต้องการความเร็วที่ค่อนข้างมากเวลาที่เราตัดต่อ footage บนโปรแกรมเนี่ย ถ้า hard disk ของเราอ่ะมันไม่สามารถ ดึง footage ที่อยู่ใน hard disk ออกมาได้เร็วมากพอเนี่ยการทำงานมันก็จะกระตุก ต่อมาอุปกรณ์อย่างที่ 3 ที่โฟกมีบนโต๊ะทำงาน อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสไตล์การทำงานที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนั้นที่โฟกหมายถึงเนี่ยก็คือนี่ สมุดโน้ต เหตุผลที่โฟกใช้สมุดโน้ตในการทำงานเนี่ยเป็นเพราะว่าการที่เราได้จดอ่ะมันสามารถทำให้เราจำได้เร็วกว่าการพิมพ์ เพราะว่าการพิมพ์เนี่ยบางทีเราแค่กดแบบแต๊ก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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่าการจดเนี่ยมันคือการที่เราได้เขียนลงไปแล้วเราต้องตั้งใจในการแบบ คัดเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย การเขียนอะไรบางอย่าง การจด brief จดโน้ตอะไรบางอย่างลงไปในสมุดเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราแบบจำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำงานได้อย่างแบบคล่องแคล่วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นเฉพาะโฟกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะในหลายๆครั้งอ่ะโฟกก็ใช้ marker ในโปรแกรมตัดต่อนั่นแหละ จดโน้ตเหมือนกัน เพราะว่ามันจะช่วยให้เราจำได้เป็นแบบจุดเป๊ะๆเลยว่าเราต้องการอะไร แต่สมุดเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการจดโน้ตระหว่างลูกค้ามากกว่า เป็น brief ของลูกค้าหรือเป็นอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า อุปกรณ์อย่างต่อมาที่โฟกมีบนโต๊ะตลอดเวลานั่นก็คือนี่เหมือนกัน iPad ถามว่าทำไมโฟกถึงต้องมี iPad วางไว้บนโต๊ะ ทั้งที่สมุดโน้ตก็มี Computer ก็มี ทำไมยังต้องมี iPad อีก ก็อย่างที่บอกแหละ บางทีมันเป็นแค่ความสบายใจของเราในการที่จะมีอุปกรณ์บางอย่างวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ย อย่าง iPad อย่างเงี้ยโฟกก็เอาไว้ใช้คุยกับลูกค้า หรือเอาไว้ใช้ดู brief ดูอะไรก็ตามที่ลูกค้าส่งมาเป็นดิจิตอล บางทีที่เราแบบไม่ได้จดโน้ตไม่ได้อะไรไว้ แล้วลูกค้ามีการส่งมาให้เราเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ iPad นี่แหละ เปิดดูไประหว่างทำงาน ซึ่งมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบมีหน้าจอเพิ่มขึ้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย อย่างต่อมาก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างท้ายๆแล้วแหละที่โฟกเอาไว้บนโต๊ะทำงาน นั่นก็คือนี่ น้ำ ถามว่าทำไมต้องมีน้ำวางไว้บนโต๊ะ คือเวลาเราทำงานอ่ะเราก็จะเพลินใช่ไหม เวลายิ่งเวลาที่เราแบบอินกับงานมากๆอย่างเงี้ย เราก็จะเพลินจนแบบลืมไปเลยว่าต้องกินข้าวต้องกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย วิธีการแก้ไขการลืมกินข้าวกินน้ำอะไรพวกเนี้ยสำหรับโฟก็คือเนี่ยแหละ อย่างน้อยๆมีน้ำวางไว้บนโต๊ะ มันจะได้เป็นการดูแลรักษาสุขภาพเราด้วย ในการที่จะแบบว่าไม่ทำให้เราขาดน้ำหรือไม่ทำให้เราแบบสุขภาพแย่ลง เพราะว่ามัวแต่นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งการทำงานแบบเรามันก็คือเสียสุขภาพเยอะอยู่แล้ว ทั้งนอนดึก ทั้งนั่งตลอดเวลาเราไม่ลุกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย การที่กินน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบอย่างน้อยๆรักษาสุขภาพเราประมาณหนึ่ง กินเยอะอาจจะต้องไปฉี่ หรือกินเพื่อให้ร่างกายได้ปรับอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ด้วย จริงๆอุปกรณ์ที่ใช้บนโต๊ะทำงานก็น่าจะมีแค่นี้ อย่างที่ทุกคนเห็นคือโต๊ะคอมของโฟล์คตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นโต๊ะทำงานที่ เรียบร้อยอะไรมากมาย เพราะว่าตอนนี้โฟล์คก็เพิ่งย้ายบ้านมาเนาะ ทุกอย่างมันก็เลยยังไม่ได้เรียบร้อยดีสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลยจัดได้แค่เท่าที่จัดไว้เฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตก็คงจะมี setup ใหม่ที่สวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ดูเป็นห้องที่ทำงานได้จริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ เป็นห้องสตูดิโอตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์ของโฟกก็มีเท่านี้ ถ้ามีคำถามหรือถ้ามีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวโฟกจะมาตอบให้ในคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปหน่อย เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณหรือไม่รู้คนที่คุณแชร์ออกไปเนาะ โอเค งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนดึกมากแล้ว ก็ ตี 2ละ ไปแล้วครับ ขอตัวก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อ้อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโฟกตัดงานแบบไม่ใส่หูฟัง ก็จริงๆแล้ว เพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องตัดต่อที่แบบนั่งทำงานคนเดียวเนาะ ก็เลยใช้ลำโพงได้ ก็เลยไม่ได้ใช้หูฟัง หรือว่าไม่มีใครสงสัยวะ